สวัสดีครับ พี่น้องวันนี้ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสจะมาถ่าย ภาพนะครับมาถ่าย วัวนะครับมาถ่ายวัว คอกใหม่นะครับคอกใหม่ นะครับคอกใหม่แล้วก็ เขาก็กำลังกินหญ้ากันนะครับ เขากำลังกินหญ้ากันแต่มีอยู่ตัวหนึ่งไม่เข้ามาไม่ทราบเพราะเหตุใด นะครับไม่ทราบเพราะเหตุใด แต่ว่าเราก็จะให้ดูคอกใหม่เนี่ยวัวคอกเนี้ยนะครับ เราจะเห็นว่าคอกนี้เป็นวัว สีขาวนะครับวัวสีขาว แต่ว่า พี่น้องดูตาเขานะ ดูตาเขาจะเป็นสีดำเขาเรียกว่าวัวใส่แว่นแต่คุณตายังไม่รู้ว่าสาเหตุของการที่เขาตาสีดำเนี่ยเป็นเพราะอะไร นะครับทุกตัวจะเป็นตาสีดำหมด นะครับ แต่ตอนไปเนี่ยรู้สึกว่ามันก็ปกตินะตอนที่ไปจาก คอกใหญ่เนี่ยไปจากคอกใหญ่ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยคอกทั้งคอกเนี่ย มันจะมีวัวประมาณ100 กว่าตัว นะครับจะเห็นว่า เราก็ จะ เราก็จะให้ท่านดูว่า อันนี้เมื่อเรา เอามารวมกันแล้วเนี่ยหลังจากที่คนเลี้ยงเข้าไปเนี่ย หลังจากที่คนเลี้ยงเข้าไปเนี่ย นะครับคนเลี้ยงเข้าไปเนี่ย จากวัว เข้าไปสักเอ้ย ไหน นะครับไอ้เจ้าตัวนี้ตัวอันธพาลมาแล้ว นะครับตัวอันธพาลมาแล้ว ตัวอันธพาลมายุ่งแล้ว นะครับ เจ้าวัวพวกนี้เขาเอาไปจากเราเนี่ย มันเป็นวัวหนุ่มวัวสาวนะเป็นวัวหนุ่มวัวสาว ซึ่งเป็นลูกผสม นะครับ ลูกผสม บรามัน นะครับลูกผสมบรามันเขาสวยทีเดียวไม่ใช่ผสมบรามันผสมชาโลเล่นะครับเป็นพันธุ์ที่สวยทีเดียว นะครับเป็นพันธุ์ที่สวยมาก แล้วก็ เราก็จะให้ดูนะครับเราก็จะให้ดูความแตกต่างวัวพวกนี้คุณลักษณะพิเศษคือตาเขาจะเป็นสีดำครับ แล้วก็เหมือนจะใส่แว่นในทำนองนั้นหรือทาอายแชโดว์ทำนองนั้นนะครับ เราก็จะเห็นนะครับเราก็จะเห็นเนี่ยนะครับตาเขาดำขลับทีเดียว ตาเขาดำขลับทีเดียว นะครับตาเขาดำขลับทีเดียว นะครับนะ นี่ตาเขาดำขลับทีเดียว เนี่ยลูกเด็กนี่เกิดมาเขาตาดำอย่างนี้แหละขนตาก็เป็นสีดำ นะครับตาเขาก็เป็นสีดำ นะครับเจ้าตัวนี้เมื่อกี้ออกไปอยู่ข้างนอกตอนนี้เขาเข้ามาร่วมกินหญ้ากับ เพื่อนๆแล้วเห็นไหมครับว่าตัวนี้เขาก็ ตาเขาก็จะเป็น คล้ายๆทาอายแชโดว์ นะครับทาอายแชโดว์ <laughs> ทาอายแชโดว์นะครับ นี่คือวัวฝูงที่แยกจากเราไปนะครับวัวฝูงที่แยกจากเราไปมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นอย่างนั้น ตัวอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมตาเขาก็จะเป็นเช่นเดียวกัน นะครับตาเขาก็เป็นเช่นเดียวกัน เจ้าตัวนี้เขาก็ตาเช่นเดียวเป็นเช่นเดียวกันเจ้าตัวผู้ตัวเถิกนี่ตัวเด็กเนี่ย ตาเขาก็จะเป็นคล้ายๆทาอายแชโดว์ไว้เหมือนกัน นะครับเหมือนกันนะครับอันนี้ให้ลองดูนะครับให้ลองดู ตอนนี้ เราไปดู ไอ้ทางคอกวัวซึ่งเราเลี้ยงไว้เองบ้าง เราเลี้ยงไว้เองบ้างนะครับ เราเลี้ยงไว้เองนี่เห็นไหมเขาก็จะแยกกันกินนะครับเขาก็จะแยกกันกิน นะครับแยกกันกินมี เขาก็กินกันอย่างมีความสุขทีเดียว นะครับกินกันอย่างมีความสุขทีเดียว นะครับ เจ้าตัวนี้ เห็นไหมดูตาของเขานะครับตาของเขา <laughs> เขาก็จะไม่มีตาที่เป็นขอบเหมือนกับ คอกวัวเหมือนวัวที่เราให้เขาไปเลี้ยง เอาละนะครับ ก็ให้ดูนะครับดู ตอนนี้ วัวตัวเนี้ย เห็นไหม ที่เรา ยกให้ลุงพลไป นะครับตัวนี้จะเป็นตัว อายุ เขาก็จะอยู่กับแม่เขานะครับเขาก็อยู่กับแม่เขาตัวนี้เรายกให้ลุงพลไปหนึ่งตัว นะครับหนึ่งตัว ตอนนี้อันนี้ก็เป็นเด็กๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเด็กๆไอ้เจ้าตัวนี้ <laughs> ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ตัวเล็กเนี่ยเจ้าตัวเล็กเนี่ย ถูกบี้ออกไป <laughs> ว่าไงลูกเจ้าตัวนี้คือลูกวัวซึ่งเป็นลูกของนางมาดีนะครับชื่อมารวย นะครับ นางมารวยก็ไปกินโดยไม่สนใจลูกเลย นะครับ นาง มารวย เด็กชื่อ มารวยนะครับ มารวยที่ทำไมชื่อมารวยเพราะเขามาแล้วต้องรวย นะครับเข้ามาแล้วต้องรวยเป็นวัวเพศผู้ นะครับเป็นวัวเพศผู้ อันนี้ <laughs> เขาก็น่ากินกันอย่างน่ารักนะครับกินกันอย่างน่ารัก นี่คือนางมาดี นะครับนี่คือนางมาดี นะครับนางมาดีคือแม่ของมารวย นะครับแม่ของมารวย นะครับเขาก็กินนะครับเขาก็กิน วัวทางนี้เห็นไหมครับเนี่ย เวลาวัวเขากินเนี่ยเขาเข้ากินในคอกเนี่ยเขาก็จะน่ารักโน่นนี่ไอ้เจ้าตัวทะลึ่งออกมาตัวแล้ว เขาจะพยายามยกขาขึ้นเดี๋ยวเขาก็ออกมานะครับเจ้าตัวเล็กนู่นเจ้าตัวเล็กเห็นไหมนู่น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  ตัวเล็กทางคอกใหม่นั่น นะครับทางคอกใหม่ นะครับวัวพวกนี้เขาก็จะกินหญ้าหญ้าเนี่ยเราก็จะไปตัดมาให้ตัดจากในทุ่งนาเนี่ยในทุ่งนาเนี่ย นะครับในทุ่งนาเนี่ย เราก็ตัดไปให้กินแล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยเขา ตอนเช้าเราให้กินเฟืองไปแล้ว นะครับให้กินเฟืองไปแล้ว นะครับเจ้าหนึ่งเจ้า มาดีเนี่ยซึ่งยกให้ ลุงพลกับป้าแตนไปนะครับ แล้วเจ้ามีนานะครับตัว เจ้าตัวนี้คือเจ้าตัวมีนาซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่ง เรายกให้ป้าแตนไปแล้วนะครับ แล้วก็เจ้าโน้นเจ้าตัวเล็กกับเจ้ามารวยนะเป็นลูกของ เจ้ามาดีนะครับเป็นลูกของเจ้ามาดี ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของวัวป้าแตนด้วย วันนี้ก็ขอลงคลิปแค่นี้นะครับให้ดู ว่าเจ้าตัวนี้ <laughs> เจ้าตัวนี้เป็นเด็กนะครับมันออกได้นะครับก็วันนี้ก็ขอลงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ